ครูรู้แล้วนะ ว่าเป็นฝีมือของใคร เพราะงั้นคนที่โดนหักคะแนนไปเพราะว่าส่งช้า จะได้ห้าคะแนนที่หักไปคืน
แล้วสรุปใครเป็นคนทำเหรอคะครู
นั่นสิคะครู ถ้าครูรู้แล้วว่าใครทำอ่ะ ก็น่าจะบอกพวกเราด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะ จะได้ระวังตัว
จำเป็นต้องรู้กันจริงๆเหรอ
โหจำเป็นดิครับครู
จำเป็นดิครู
คนทำผิดต้องโดนลงโทษป่ะใช่
ใช่
ผมก็อยากรู้ครับใช่ป่ะ
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดดิวะ
พวกเธอรู้ไหม คนเรามีโอกาสที่จะทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ แต่เพื่อนเธอคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดแต่เขาก็กล้าที่จะออกมายอมรับผิด เพราะพวกเขาไม่อยากให้พวกเธอเดือดร้อน ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองจะได้ศูนย์คะแนน แต่ก็ออกมาแก้ไข ตัดสินใจที่จะทำให้ทุกอย่าง ถูกต้องอีกครั้ง ก่อนที่มันจะสายเกินไป ครูอยากให้ทุกคนจำเรื่องนี้เอาไว้นะ
อะไรวะ ทำผิดแล้วก็ไม่ยอมกล้าแสดงตัวออกมา
เราเป็นคนทำเอง
เฮ้ย พีทเหรอ
อ้าวไอ้พีท
ได้ไงวะ
ทุกคน เราขอโทษ ขอโทษที่น่าจะออกมายอมรับผิดให้เร็วกว่านี้ แต่ธิดาไม่ได้เป็นคนทำจริงๆ ทั้งหมดเป็นฝีมือของเราเอง
ครูรู้ว่า ทุกคนอาจจะยังให้อภัยพีทตอนนี้ไม่ได้ แต่ครูก็อยากให้ทุกคนรู้เหมือนกันว่าที่พีทออกมายอมรับผิดเนี่ย เขารู้ว่าตัวเองจะเสีย ทุกคะแนนที่เขามี ซึ่งมันสำคัญกับเขามาก แต่พีทกล้าที่จะออกมารับผิดชอบ เพราะมันมีสิ่งที่เขาไม่อยากจะสูญเสียมากที่สุด ก็คือทุกคนในห้องนี้ ทุกๆคนคือเพื่อน ครูอยากให้ทุกคนคิดถึงเรื่องนี้มากๆนะกลับไปนั่งที่ได้ละแต่สิ่งที่พี่ทำก็ยังผิดอยู่ และก็จะต้องมีบทลงโทษ เธอจะต้องมาช่วยงานครูทำจิตอาสาช่วยงานโรงเรียนเป็นเวลาหนึ่งเดือน เข้าใจไหม
ใช่ครับครู
ทุกคนวันนี้พอแค่นี้ เลิกวิชาโฮมรูมได้ครับ
เฮ้ยพีทคนเราก็ผิดกันได้ปะวะ นะ
ไม่เป็นไรนะแก
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะพีท อืม ไม่ต้องคิดมากนะแก
เฮ้ยมึง ตอนที่มึงออกไปอ่ะมึงโคตรเท่เลยว่ะ
คิดมากนะเว้ยไม่เป็นไร
สันดานเสีย
หาซีเหรอวะ
สร้างซีนเก่ง
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
หล่อเว้ยตอนยิ้มอ่ะ